สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าจะมาคุยเรื่องของดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลต่อสี่ลัคนาราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีตุล และราศีพิจิกอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งเรื่องของดวงดาวที่ย้ายในเดือนมีนาคมทั้งเดือนนั้นแม่หมอได้พูดไปหนึ่งได้พูดไปทุกคลิปแล้วนะคะ ทุกลัคนาราศีแล้วถ้าจะ ไปฟังซ้ำใหม่ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าไปฟัง ถึงเรื่องราวของเดือนมีนาคม ก็ไปที่รูปโปรไฟล์แม่หมอเข้ากดก็ไปที่ playlist นะคะคลินิก Channel ก็จะเห็นว่ามีแต่ละลัคนาราศีประจำเดือนมีนาคมทำไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ในช่วงจังหวะนี้นะคะก็จะมาเน้นย้ำเรื่องของดวงดาวของดาวศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งดาวพุธนั้นที่ย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สี่ในวันที่สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเข้าสู่ราศีมีนนั้นแม่หมอได้ทำคลิปรวมไปแล้วนะคะ เป็นคลิปสั้นเพียงคลิปเดียวรวมทุกลัคนาราศีหมายถึงว่าพูดรวมเลยนะคะเพราะว่าเป็น ดวงที่เกี่ยวกับเรื่องของดวงเมืองดวงโลกทุกลัคนาราศีจะมีลักษณะแบบนั้นถูกหลอกถูกลวงถูกโกงแต่ว่าอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะการดูของแม่หมอเป็นการดูแบบภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นทั้งลัคนาและราศีสามารถดูได้ลัคนานั้นมันจะมีดวงดาวพื้นดวงเดิมถ้าใครรู้นะคะถึงลัคนาของตนเองแต่ราศีจะไม่มีดวงดาวพื้นดวงเดิมแต่จะมีเรื่องของดาวจรที่จรเข้าสู่ราศีใดเหมือนที่ภาพรวมที่แม่หมอได้คุยในวันนี้นะคะเรามาเจาะลึกกันที่เรื่องของดาวศุกร์ก่อนแต่เป็นการเจาะลึกเฉพาะดาวศุกร์ซึ่งไม่ใช่เป็นการเจาะลึกเฉพาะของดวงใครนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของดาวศุกร์ในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด นั้นนะคะดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุม เวลา สิบสองจุดสามแปด นาฬิกาได้ตำแหน่งอุจจาวิราชเป็นคนมีเสน่ห์เป็นที่สังคมให้ความนับถือนิยมยกย่องนะคะ ดาวศุกร์ของลัคนาราศีสิงห์เราเริ่มกันที่ราศีสิงห์กันก่อนนะคะราศีสิงห์คนที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่เอ่อสิบเจ็ดสิงหาคมถึงวันที่สิบห้ากันยายนโดยประมาณนะคะก็คือคนที่เกิดราศีสิงห์ดาวพระศุกร์เป็นภพเรือนกัมมะและก็เป็นภพเรือนสัจชะกัมมะหมายถึงการงานการกระทำและก็กรรมสัจชะหมายถึงพี่น้องเพื่อนฝูงการเข้าสังคมการพบปะ กับสังคมการเดินทางระยะใกล้การพูดจาเจรจาการสื่อสารนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ซึ่งในภพปัตตนิคู่ครองคนรักนั้นมีดาวพระเสาร์ตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในราศีกุมในภพปัตตนิคู่ครองคนรักเป็นเวลาสองปีครึ่งน่าจะออกประมาณปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิ สิบ เก้านะคะ ออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินนะคะอยู่ในภพปัตตนิคู่ครองคนรัก แล้วพอวันที่เก้านั้นดาวพระศุกร์ก็ย้ายเข้าไปอยู่ร่วมเรือนด้วยดาวพระศุกร์เข้าไปอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะไปอยู่กับดาวพระเสาร์ดาวพระศุกร์เป็นการงานเป็นการพูดจาตามธุรกิจ เข้าไปอยู่กับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพอริในเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักก็หมายความว่าดาวคู่นี้นะคะดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันนะคะ เอ่อเหมือนที่เขาบอกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก หมายความว่าก็เป็นลักษณะของการที่ว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ มีเรื่องราวของการขัดแย้งขัดสนขัดใจกัด ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการที่อาจจะมีเรื่องราวของการที่อาจจะถูกหลอกถูกลวงถูกโกงก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะว่า เมื่อวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้นดาวพระราหู ซึ่งสถิตอยู่ในภพเรือนมรณะมาตั้งแต่วันที่สิบ เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งในภพเรือนมรณะแล้วก็พอวันที่สามนั้นดาวพระพุธซึ่งเป็นภพลาภะและก็เป็นกระดุมพระการเงินและก็ลาภผลเข้าสู่เรือนมรณะของชาวราศีสิงห์ แล้วดาวคู่นี้เป็นดาวคู่หลอกคู่ลวงคู่ศัตรูเป็นคู่คดีความ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่สามมีนาคมเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่สามมีนาคมเลยหรือก่อนหน้านี้สักนิดหนึ่งนะคะดาวอาจจะส่งผลก่อน เอาเป็นว่าเดือนมีนาคมทั้งเดือนเลยก็ได้ ให้ชาวราศีสิงห์ระมัดระวังเรื่องของการที่ อาจจะถูกหลอกถูกลวงอาจจะมีเรื่องของการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการที่มีปัญหาในเรื่องของบุตรหลานบริวารเจ็บป่วยหรืออาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของมรดกอาจจะมีเรื่องการฟ้องร้องมีคดีความแบ่งมรดกกันไม่ลงตัวหรืออาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักนั้นอา อาจจะมีการที่เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไม่ค่อยได้อยู่ร่วมกันเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นภพเรือนมรณะและก็ปุตตะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในภพสุภะราศีเมษตำแหน่งราชาโชคจนถึงสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นไปได้ที่ว่าผู้ใหญ่หรือคนภายในบ้านเรือนตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่ๆ อาจจะให้มรดกกับ ชาวราศีสิงห์ก็ได้หรือบุตรหลานบริวารอาจจะเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปเรียนต่อก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางหรือเรื่องของการติดต่อเรื่องการสื่อสารวีซ่งวีซ่าในช่วงจังหวะนี้ในเดือนมีนาคมอาจจะไม่ได้ดั่งใจอาจจะมีการเลื่อนอาจจะมีการติดขัดอาจจะมีปัญหาอาจจะเอกสารไม่พร้อมหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปทุกคนนะคะมันเป็นไปตามดวงดาวแบบนี้แต่ว่าอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนอยู่ที่ดวงดาวในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยบางคนบุญวาสนาเยอะเคยทำบุญไว้เยอะตั้งแต่อดีตชาติและชาตินี้บางทีมันอาจจะไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอย่างที่กล่าวไปก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมันอาจจะเป็นอะไรที่ช่วยให้รอดพ้นวิกฤตตรงนั้นไปได้สำหรับคนที่เขามีบุญวาสนาที่เขาทำความดีมาตลอดนะคะอาจจะไม่เกิดเรื่องราวแบบนั้นก็ได้ อ่าก็แสดงว่าในช่วงจังหวะของเดือนมีนาคมทั้งเดือนเลยขอเตือนชาวราศีสิงห์ว่าให้ระมัดระวังนะคะระมัดระวังเรื่องของการทำสัญญาระมัดระวังดูเอกสารกันให้ดีก่อนที่จะเซ็นสัญญาหรือระมัดระวังเรื่องของคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เพื่อหวังผลในธุรกิจเพื่อหวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อ เห็นสมัยนี้ไหมคะในโลกโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรที่ว่ามีการหลอกลวงลงหลอกให้รักแล้วก็ให้โอนเงินหรือว่าหลอกลงทุนเล่นหุ้น ลงไปแล้วได้หนึ่ง สอง สามเดือนได้ตามที่เขาบอกกล่าวแต่พอสาม สี่ ห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนหายวับไปเงินหมดไปหลายคนหลายแสนหลายล้านหลายพันล้านมีเยอะแยะเลยข่าวที่ออกมาแต่ช่วงจังหวะเดือนมีนาคมนี้เป็นช่วงจังหวะที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าดาวมันจะเข้ามาสู่ลักษณะที่เป็นคู่เสี้ยนศัตรูกับคู่คดีความกันเยอะนะคะก็ขอเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้นะคะสำหรับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ต่อไปลัคนาราศีกันนะคะซึ่งชาวลัคนาราศีกันนั้นดาวพระศุกร์เป็นภพสุภะและก็เป็นหนึ่งกระดุมพระ สุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศผู้ใหญ่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่ๆกระดุมพระหมายถึงการเงินรายได้ย้ายเข้าสู่ราศีกุมภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สิน ซึ่งเจ้าของเรือน ก็คือดาวราหูซึ่งดาวราหูตอนนี้ก็อยู่ในราศีมีนในภพปัตตนิคู่ครองคนรักและก็เมื่อวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาดาว พระพุธซึ่งเป็นภพกรรมะการงานการกระทำและก็กรรมและตัวตนของชาวราศีกันนั้นก็ย้ายเข้าสู่ภพ ราศีมีนไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวราหูก็ระมัดระวังเรื่องของอาจจะมีคนเข้ามาหลอกให้หลงรักนะคะแล้วก็อาจจะมีการแบบไม่จริงจังไม่จริงใจ หลอกแล้วก็ทิ้งไปหรือทำให้เราเจ็บหวังเจ็บปวดกับความรักรักเผื่อเลือกหรือรักเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วทีนี้ก็ ช่วงของดาวพระศุกร์นั้นในเรื่องของการเงินในเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาสู่ภพอริอริซึ่งมีดาวพระเสาร์อยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบหก ไป ถึงสองปีครึ่งจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อ่าซึ่งดาวพระเสาร์เป็นภพปุตตะการที่เรื่องอะไรใหม่ๆการพบรักใหม่นะคะ ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่เส้นศัตรูกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความรักใหม่ๆนั้นก็อาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะมีความที่ไม่ค่อยถูกอกถูกใจกันเท่าไหร่มีการทะเลาะเบาะแว้งมีการขัดแย้งมีเรื่องราวของปัญหาอุปสรรคหลากหลายเรื่องราวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ดาวพฤหัสบดีในช่วงจังหวะนี้ก็อยู่ในราศีเมษภพปัตตนิคู่ครองคนรักและพันธุครอบครัวก็อยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นภพมรณะก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะหรืออาจจะได้รับมรดก จาก เรื่องของครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ทั้งเดือนนะคะชาวราศีกันก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวที่ย้ายเข้าไปสู่ราศีมีนนั้นเป็นดาวพระพุธอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเป็นคู่หลอกคู่ลวงคู่คดีความและก็ดาวพระศุกร์เข้าไปอยู่ในราศีกุมอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์เป็นคู่เส้นศัตรูเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของการที่มีปัญหากันอาจจะเป็นเรื่องมรดกเรื่องของการเดินทางไกลไม่สามารถเดินทางได้ทันตามเวลาอ่าซึ่งอาจจะวีซ่งวีซ่าไม่ผ่านหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องมรดกต้องขัดแย้งขัดผลประโยชน์กันหรือคู่ครองคนรักอาจจะเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันหรือบุตรหลานบริวารก็อาจจะมีปัญหามีเรื่องของหนี้สินมีเรื่องของหลากหลายเรื่องราวเข้ามาให้ชาวราศีกันต้องมีปัญหากับครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงหรืออาจจะมีความเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเรื่องของผู้ใหญ่ในที่ทำงานอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะสำหรับเดือนมีนาต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ ส่วนสำหรับราศีตุล ซึ่งชาวราศีตุลนั้นนะคะดาวพระศุกร์เป็นภพเรือนมรณะและก็เป็นตัวตนตนุลักษ์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพปุตตะตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปหนึ่งเดือนเต็มนะคะแต่ในราศีกุมนั้นก็มีดาวพระเสาร์ตั้งรับอยู่แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปสองปีครึ่งซึ่งดาวพระเสาร์นั้นคงจะออกจากราศีกุมไปสู่ราศีมีนก็ประมาณปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เดือนมีนาคมทั้งเดือนอ่าต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับชาวราศีตุลเพราะว่ามีดาวพระพุธซึ่งเป็นภพสุภะและก็วินาศนะ ย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพอริปัญหาอุปสรรคไปอยู่ร่วมเรือนกับดาว พระราหู ซึ่งดาวพระราหูนั้นได้ย้ายเข้าสู่ราศีมีนตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาแล้วหนึ่งปีครึ่งอยู่ในราศีมีนหนึ่งปีครึ่งนะคะยังไม่ครบเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเดือนนี้ดาวพระพุธเข้ามาอยู่ในราศีมีนมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระราหูก็เป็นดาวคู่คดีความระมัดระวังเรื่องของคดีความเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องของคนที่มีเรื่องราวที่อยู่ในโรงในศาลก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะคู่หลอกคู่ลวงคู่ที่มีปัญหาในเรื่องของ การถูกหลอกถูกลวงก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับดาวพระศุกร์นั้นเข้าไปอยู่ในราศีกุมในภพปุตตะ ระมัดระวังเรื่องของ ลูกหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือเกี่ยวกับเรื่องของความรักใหม่ๆอาจจะโดนหลอกโดนลวงหรือโดนขัดใจในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งก็ได้เพราะว่าดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ทั้งเรื่องราวของการถูกหลอกถูกลวงให้หลงรักหรือเป็นการหลอกลวงในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจหรือเรื่องของอ่าที่อาจจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักหรือบุตรหลานบริวารก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะภายในครอบครัวต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปัญหาเรื่องของการเดินทางไกลเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของมรดกเรื่องของอ่าบุตรหลานบริวารเรื่องของครอบครัวอาจจะมีเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังความเจ็บป่วยเรื่องของการมีปัญหาเรื่องของการหลอกลวงเรื่องของคดีความ ซึ่งทุกลัคนาราศีในเดือนมีนาคมนี้ต้องระมัดระวังทั้งหมดเลยแต่ของชาวราศีตุลก็เป็นต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับลูกหลานบริวารคนภายในครอบครัวหรือเรื่องของคู่ครองคนรักอาจจะเจ็บป่วยหรืออาจจะเดินทาง ไกลแล้วก็ มีเรื่องของการที่อาจจะมีเรื่องของคดีคงคดีความด้วยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับบางคนบางท่านแต่บางคนบางท่านที่ทำความดีมาตลอดโดยที่ว่าทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติอาจจะไม่เกิดเรื่องราวที่ไม่ดีเหล่านี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะไม่ใช่ทุกคนเพราะแม่หมอดูเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นสำหรับคนที่เขาทำดีอยู่แล้วนะคะคนที่เขามีความดีความ ที่เขาทำความดีมาตลอดที่เขาไม่เคยที่จะ ทำเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกเรื่องมันไม่มีคำว่าเหตุบังเอิญนะคะมันเกิดขึ้นเพราะกรรมการกระทำของเราซึ่งเคยทำไว้ในอดีตชาติถ้ากรรมมัน ยังไม่หมดมันก็จะมาส่งผลในช่วงจังหวะนี้แหละค่ะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในเดือนมีนาคมส่วนสำหรับราศีสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกนั้นดาวพระศุกร์ก็คือเป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรักแล้วก็เป็นภพวินาศนะวินาศนะก็ถึงความเสียหายความเดือดร้อนต่างๆในต่างประเทศแดนไกลปัตตนิคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกในภพปันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ แล้วดาวคู่นี้เป็นดาวคู่เส้นศัตรูกันนะคะดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นไปสถิตอยู่ในราศีกุมตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปสองปีครึ่ง ก็เดือนนี้ทั้งเดือนมีนาคมก็อยู่ในราศีกุมดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพระศุกร์เข้าไปก็เป็นคู่เส้นศัตรูกันทำให้มีอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขัดใจขัดแย้งกับคู่ครองคนรักอาจจะทำให้คู่ครองคนรักหรือครอบครัวมีความเสียหายมีความเดือดร้อนหรือมีเรื่องของอุบัติเหตุก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องระมัดระวังเรื่องของบุตรหลานบริวารหรือความรักใหม่ๆด้วยเพราะว่า ดาวราหูนั้นอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะนั้นก็คือหมายถึงการที่เริ่มการลงทุนการพบรักใหม่ ซึ่งมีดาวราหู อยู่ตั้งแต่วันที่สิบ เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วนะคะในราศีมีนอยู่หนึ่งปีครึ่งแล้วพอวันที่สามมีนาคมนั้นดาวพระพุธซึ่งเป็นภพเรือนมรณะและก็ลาภะย้ายเข้าสู่ราศีมีนหนึ่งเดือนจนสิ้นเดือนมีนาคมเลยเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าทั้งเดือนเลยนะคะมีนาคมชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังในเรื่องของ ลาภผลผลประโยชน์ในเรื่องของมรดกในเรื่องของ อาจจะมีปัญหาอาจจะมีการฟ้องร้องเพราะว่าดาวราหูกับดาวพระพุธเป็นดาวคู่คดีความเป็นคู่หลอกคู่ลวงอาจจะมีเรื่องราวที่ มรดกนั้นไม่ลงตัวกันมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันในพี่น้องเพื่อนฝูง ไม่ลงตัวกันนะคะหรือเรื่องของ ครอบครัวนั้นก็อาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาจจะมีปัญหากับพี่น้องกับคนในครอบครัวเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักอาจจะสร้างความเดือดร้อน สร้างความเสียหายสร้าง ความที่อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันก็ได้สำหรับ คนในครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงคู่ครองคนรักทั้งเรื่องของบุตรหลานบริวารได้ด้วยเช่นกันนะคะสรุปแล้วก็คือทุกลัคนาราศีทั้งสี่ต้องระมัดระวังเรื่องของคดีความเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการ ที่มีเรื่องราวไม่ค่อยดีเพราะว่าดาวพระพุธกับดาวพระราหูเป็นดาวคู่คดีความคู่หลอกคู่ลวงคู่ถูก ที่ล่อลวงโกงอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น ล่อลวงในเรื่องการเงินล่อลวงในเรื่องการให้ ให้หลงรักแล้วก็หลอกเอาเงินเอาทองไปหรือเรื่องของคดีโกงคดีความในเรื่องของมรดกในเรื่องของการที่หลอกไอ้อะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องราวของการหลอกลวงในโลกโซเชียลมีเดียที่สมัยนี้ที่เขา ออกมาเผยแพร่มา แชร์กันเยอะแยะซะหมด ก็ระมัดระวังนิดนึงในสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็อย่างไรก็ตามแม่หมอก็พูดตาม ดวงดาวแต่ว่าบางคนบางท่านนั้นเป็นคนดีอาจจะไม่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ก็อย่ากลัวไปมากนักแต่อย่างไรก็ตามก็ระมัดระวังไว้นิดนึงถ้ามีอะไรแปลกๆเข้ามาก็เหมือน call center เหมือนโทรศัพท์โทรมาอย่างโน้นอย่างนี้งั้นก็พยายามอย่า ต้องเช็คนิดนึงเดี๋ยวนี้สมัยใหม่มีลิงก์อะไรเข้ามาให้กดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ